ครับบอยมาจากบริษัทเอเวอเรสต์นะครับสาขาเชียงกลมนะครับ หลังจากบอยมารักษาแล้วนะครับ รอบนี้บอกว่ามาติดตามนาสีนะครับอยู่บ้านชุมน้อยตำบลชุมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลย นะครับต้นนี้ก่อนหน้านี้เป็นยังไงก็นาสี
มันบ่ออกเลยตัวนี้บ่มีเลย
เบิ่งสภาพมันนะครับเบิ่งสภาพมันแบบ
มันแตกจังซี่แหละมันแตกจังซี่แหละ
เป็นสภาพแบบเปลือกแตก ก่อนนี้บ่ออกจักดีเลยมันบ่นาสี
บ่ออกเลยบ่มีเลย มัน บางต้นก็ได้บางต้นก็บ่ได้
แล้วมารอบนี้เป็นยังไงครับเห็นน้ำยางแล้ว อันนี้ไหลแล้วเนาะย่อยแล้ว
นี่แหละย่อยแล้วลงแล้ว
แต่ว่าบแนะนำให้กรีดอยู่
นั่ง
รักษาก่อนเนาะ
รักษาสมบูรณ์ก่อน
หลายผู้หลายคนคันเบิ่งแล้วนะครับในยางไตหนึ่งอยากจะเอาไปทดลองใส่ก็ลองซะนะครับปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็ อยากให้นายางกลับขึ้นมากรีดได้ นะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ ที่พวกมันมารักษาบ่ได้คิดเงินจักบาทแม่นบ่ครับนาสี
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นว่ามารักษาแล้วเฮาอีกคิดเงินแบบต้นละต้นละบ่ครับ รักษาให้ฟรีๆครับแค่อยากให้พี่น้องรู้ว่า ปุ๋ยเอเวอเรสต์ มารักษานายางได้ เฮ็ดให้นายางที่มันตายกลับคืนมากรีดได้เหมือนเดิม คิดจะเพิ่มผลผลิตคิดฮอดปุ๋ยเอเวอเรสต์ครับ